เสมอไบรตันเขาว่าทีมไม่น่าลุ้นแชมป์แล้วล่ะนะครับเสมอเอเวอร์ตันโอ้โห ทีมอย่างนั้นจะเป็นเสมอได้ยังไงนะฮะแพ้บอร์นมัธโอ้โหถล่มยับนะครับโอ้โหอาร์เซนอลไหนว่าปีนี้ฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่ห้าของพี่ต้าจะคว้าแชมป์แล้วไงมีโอกาสไหมคลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยครับว่าอาร์เซนอลปัจจุบันนี้เนี่ยที่เป็นรองจ่าฝูงเนี่ยนะครับมันผลงานดีแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ไอ้ที่มันเกิดขึ้นในนานาเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหโลกออนไลน์เนี่ยเรียกว่าถล่มกันยับเนี่ยนะครับรวมไปถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะนะครับมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับและมีโอกาสไหมที่อาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถที่จะคว้า trophy ในฤดูกาลนี้และรวมไปถึงผลงานเมื่อเปรียบเทียบกับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วมันเป็นอย่างไรอาร์เซนอลห่วยลงลิเวอร์พูลดีขึ้นนะครับหรือว่าสถิติต่างๆนานามันบ่งชี้อะไรพวกเราบ้างรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับและคลิปนี้ครับอยากชวนทุกคนมาถกถึงอาร์เซนอลเลยครับทีมรักของผมนะครับแล้วอาจจะเป็นทีมรักของใครหลายๆคนด้วยนะครับและต้องบอกแบบนี้นะครับคลิปวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเรียกว่าเอาสถิติเอาข้อมูลเนี่ยมาคุยกันมาถกกันมาแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันนะครับอาจจะมีแฟนลิเวอร์พูลแหลมๆเข้ามาบ้างก็ยินดีต้อนรับนะแต่ว่าผมจะพูดเป็นมุมอาร์เซนอลนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีมุมที่อาจจะฟังดูแล้วแสลงใจคุณอยู่บ้างก็ต้องกราบขออภัยและรวมไปถึงนะครับอาร์เซนอลเองหลายๆคนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีเสียงบ่นด่าผู้จัดการทีมบ้างแล้วนะครับในต่างประเทศเนี่ยผมเห็นมีอาร์เตต้าเอาแล้วก็มีนะอันนี้แอบตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนะครับทีมมันรองจ่าฝูงมึงไล่ผู้จัดการทีมกันแล้วหรือนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยเราลองรวบรวมข้อมูลเราลองทำการบ้านกันหน่อยซิว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเลวร้ายแบบที่ใครหลายคนบอกจริงหรือเปล่านะครับและมันมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ไหมมันมีโอกาสที่จะไปไล่จี้จ่าฝูงได้หรือเปล่านะครับและตอนนี้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะได้ลองมาเปรียบเทียบจะได้ลองมาเรียกว่ามีข้อมูลมาคุยกันหน่อยไม่ใช่แบบใช้อารมณ์คุยกันอย่างเดียวนะเพราะว่าบางทีอ่ะผมก็ยอมรับนะว่าเวลาทีมแพ้ทีมสะดุดทีมเสมอเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยยอมรับว่ามันโมโหครับมันยั่วครับไม่ต้องมาพูดว่าเพราะเล่นการพนันอะไรอย่างนี้นะอันนั้นผมว่าปัดตกไปก่อนนะพูดกันตรงๆก่อนว่าถ้าเวลาอินกับทีมมากๆเนี่ยไม่ต้องไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลหรอกเวลาคุณอินกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆแล้วมันผิดหวังอ่ะมันจะมีอาการ เรียกว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว มันจะมีอาการหงุดหงิด มันจะมีอาการงุ่นง่านนะครับ บางคนก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี บางคนก็ไม่ไหวก็ต้องระบายมันออกมา ตัวผมเองก็เคยระบายออกไปด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ได้รับบทเรียนว่ามันไม่ work นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราลองมาหาข้อมูลกันหน่อยดีกว่าว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มัน work อยู่หรือมันไม่ work นะครับ มันมันมันอาร์เตต้าเอาได้แล้วหรือยังนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาค่อยๆคุยค่อยๆถกกันกันแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันหน่อยว่าสถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลเมื่อเปรียบเทียบกับหงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับนะอ่ะพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ณเวลานี้สถานการณ์ของอาร์เซนอลเป็นรองจ่าฝูงครับผ่าน ยี่สิบ นัดแรกไปนะครับมีอยู่ สี่สิบ คะแนนตามจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลอยู่ หก แต้มนะครับถามว่าตาม หก แต้มมันเยอะไหมก็ไม่น้อยแหละครับนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจ่าฝูงเล่นเป็น สิบเก้า นัดมี หกสิบสี่ คะแนนนะครับเล่นน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัด ถ้าเก็บแต้มได้ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่เขาถูกเลื่อนมาเนี่ยนะครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับ ก็อาจจะกลายเป็น เก้า คะแนนก็เป็นไปได้นะครับไล่เรียงประมาณนี้ก็แล้วกันนะอันดับต่อจากนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเราเองก็แล้วกันนะครับมีนัยยะสำคัญอะไรยังไงเรื่องราวเหล่านี้นะครับมีสิครับนะครับผมอยากเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลเลยโดยตรงนะครับปีนี้เนี่ยพวกเขาร้อนแรงมากนะครับลิเวอร์พูลเล่นมา สิบเก้า นัดครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ รองจ่าฝูงร่วมอย่าง Nottingham Forest นั่นเองนะครับแล้วก็เรียกว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยเสมอด้วยเก็บชัยชนะแบบรัวๆโดยชนะได้ สิบสี่ เกมเสมอ สี่ เกมแพ้ หนึ่ง เกมอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนนมี สี่สิบหก คะแนนนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆของหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับและเมื่อเปรียบเทียบกันเมื่อซีซั่นที่แล้วครับผมขออนุญาตลองไปเปรียบเทียบผ่าน ยี่สิบ เกมแรกกันหน่อยกันแล้วกันนะ ยี่สิบ เกมแรกเมื่อซีซั่นที่แล้วไม่น่าเชื่อครับลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงครับลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงเหมือนกันนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลครับเล่นไป ยี่สิบ นัดนะครับมี สี่สิบห้า คะแนนนะครับเป็นจ่าฝูงขณะที่อาร์เซนอลครับตอนนั้นเนี่ย ยี่สิบ นัดไม่น่าเชื่อครับคะแนนเป๊ะเลยครับ สี่สิบ คะแนนเหมือนตอนนี้เป๊ะเลยนะครับเป็นอันดับสี่นะครับตามหลังลิเวอร์พูลนะห่วงช่วงเวลานั้นอยู่ ห้า คะแนนนะครับตอนนี้เราตาม หก คะแนนนะปีที่แล้วตาม ห้า คะแนนนะครับแต่ว่าต้อง เอฟ วาย ไอ หน่อยว่าปีนี้ลิเวอร์พูลยังมีโปรแกรมตกค้างเพิ่มอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ไล่เลียงลงมานะพอเห็นแบบนี้แล้วนะครับมันก็อดชวนคิดให้ไม่ได้จริงๆว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้แย่นี่หว่า ยี่สิบ เกมเมื่อปีที่แล้วเราก็มี สี่สิบ คะแนน เราเป็นอันดับสี่ด้วยนะปีที่แล้วนะอันดับตอนนี้ ผ่านมา ยี่สิบ เกมเราก็มี สี่สิบ คะแนนเรียกว่าผลงานเท่าเดิมแต่ว่าเราอยู่อันดับสองด้วยนะเป็นรองจ่าฝูงด้วยนะแต่ลิเวอร์พูลนำปี๊ดไปเลยนะครับกลายเป็นอันดับหนึ่งที่ เรียกว่าคราวที่แล้วนำห้าแต้มคราวนี้นำหกแต้มแล้วมีโอกาสบวกอีกสามแต้มด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะตามข้อมูลนะแล้วเราไปดูซิว่ามันจบฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลที่ผ่านยี่สิบเกมแรกเป็นจ่าฝูงนำชาวบ้านชาวเมืองเขาห้าคะแนนเนี่ยนำอาร์เซนอลห้าคะแนนเนี่ยปิดท้ายแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับปิดท้ายครับลิเวอร์พูลจบอันดับที่สามมีแปดสิบสองคะแนนซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะถ้ายุคผมเริ่มดูบอลใหม่ๆเนี่ยแปดสิบสองคะแนนนี่เป็นแชมป์แล้วนะครับแต่ไม่ใช่ยุคนี้ครับจบที่อาร์เซนอลเป็นอันดับสองครับแล้วก็มีแปดสิบเก้าคะแนนและแมนซิตี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งถือว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตารางคะแนนนะครับหลังจากผ่านยี่สิบเกมแรกและเมื่อจบฤดูกาลเมื่อซีซั่นที่แล้วเป็นแบบนี้แต่ผมไม่ได้บอกว่าซีซั่นนี้จบฤดูกาลแมนซิตี้จะทะยานเป็นแชมป์อีกนะแต่ว่าก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่แค่จะบอกว่ามัน มันก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่เราจะมาตัดสินได้ทันทีกำลังจะสื่อสารว่า Premierleague เนี่ยมันเหมือนเกมมาราธอนที่หลายๆคนเคยบอกเคยเคยเล่านะครับถ้าใครที่ติดตามฟุตบอลนั้นมาอย่างยาวนานเป็นประจำดูจนแบบเรียกว่าบ้าคลั่งเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้วว่าเอ้ย มันมีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนได้เยอะแยะมากมายแต่ถามว่าตอนนี้สถานการณ์ดีไหมก็ต้องตอบว่าไม่ดีนะครับก็ต้องพูดกันตรงๆนะว่าแบบโหตามระดับหกบวกสามเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายละนะครับแล้วฟอร์มลิเวอร์พูลก็ร้อนแรงเหลือเกินไม่ได้มีทีท่าว่าจะแผ่วลงเลยร้อนแรงยังไงไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับผลงานของลิเวอร์พูลนะครับร้อนแรงแบบไหนอย่างไรนะครับก็มีสถิติมาเล่าสู่กันฟังนะครับเอ่อตอนนี้นะครับอาร์เซนอลครับยิงประตูไปแล้วสามสิบเก้าลูกส่วนจ่าฝูงลิเวอร์พูลยิงไปสี่สิบเจ็ดประตูโอ้โหถือว่าโหดมากๆนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับการยิงประตูแบบตรงกรอบนะครับต่อนัดต่อเกมเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกแบบนี้เลยครับว่ามีสถิติที่น่าสนใจครับอาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูต่อนัดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณโอกาสยิงนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดครั้งนะครับตรงกรอบเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสองห้า ครั้งต่อเกมนะครับโอกาสยิงสิบเอ็ดนะแต่ว่าตรงกรอบเนี่ยประมาณหกครั้งนะครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลครับฤดูกาลนี้โอกาสยิงเนี่ยมีต่อเกมเนี่ย สิบสามจุดสี่เจ็ด นะครับนะต่อเกมนะครับซึ่งเยอะกว่าอาร์เซนอลประมาณสอง สองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ตรงกรอบเนี่ย เจ็ดจุดแปดเก้า นะครับก็เกือบแปด แปด แปดลูกต่อเกมที่ตรงกรอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหประสิทธิภาพในเกมรุกของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมขนาดไหนอย่างไรนะครับไปดูสถิติของผู้เล่นที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมเลยดีกว่านะครับปัจจุบันนี้ครับบูกาโยซาก้ามีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดของอาร์เซนอลคือห้าประตูกับสิบแอสซิสต์รวมเป็นทั้งหมดสิบห้าประตูนะครับส่วนโมฮาเหม็ดซาร่าครับนะฮะมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดของลิเวอร์พูลเช่นกันครับทำไปแล้วสิบแปดประตูกับสิบสามแอสซิสต์ครับใช่แล้วครับยิงระดับนี้แหละครับมีส่วนร่วมระดับสามสิบกว่าประตูต่อครึ่งฤดูกาลนะครับนะฮะและเมื่อเปรียบเทียบกับจนจบฤดูกาลของเมื่อซีซั่นที่แล้วครับอาร์เซนอลเนี่ยบูกาโยซาก้าเนี่ยนะครับยิงไปทั้งหมดสิบหกประตูกับเก้าแอสซิสต์นะครับซึ่ง ก็มากคือณวันนี้แอสซิสต์มากกว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วไปแล้วนะเพิ่งผ่านครึ่งฤดูกาลนะสำหรับบูกโยซาก้านะแต่ประตูเนี่ยยังน้อยกว่านะน้อยกว่าแบบก็พอสมควรเลยแต่โมฮัมเหม็ดซาร่าครับจบฤดูกาลที่แล้วยิงได้ สิบแปด ประตู สิบ แอสซิสต์ซึ่งวันนี้เวลานี้ผ่านครึ่งฤดูกาลเนี่ยโมฮัมเหม็ดซาร่าทำได้ดีกว่าทั้งฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวเลขที่บ่งชี้ว่าฟอร์มการเล่นของคนที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมเนี่ย เป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าพอประมาณเลยนะครับโดยเฉพาะโมฮัมเหม็ดซาร่านะสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับประตูกับทีมเนี่ยนะครับได้มากกว่าซีซั่นที่แล้วทั้งซีซั่นทั้งทั้งที่ตอนนี้ห้วงเวลานี้ผ่านไปแค่ครึ่งซีซั่นเท่านั้นเองนะครับและไปดูสถานการณ์อื่นๆกันต่อนะครับในเรื่องของผลงานการพบกันแบบ head to head นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันไปแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ที่บ้านของอาร์เซนอลที่ลอนดอนเหนือนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลชนะไป สามหนึ่ง ที่แอนฟิลด์เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่ต้องเจอกันที่แอนฟิลด์นั่นเองนะครับและจะไปเจอกันในช่วงท้ายฤดูกาลด้วยซึ่งหลายคนก็บอกว่าอาจจะย้อนรอยนะครับในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ก็ได้นะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วก็เฉือนชนะด้วยสกอร์ที่ต้องการ สอง ประตูนะครับแล้วก็เป็นแชมป์แบบแต้มเท่ากันอะไรแบบนั้นนะมันก็เป็นการเขียนดราม่าของ Premierleague ก็ว่าไปนะแต่ไม่รู้นะปีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอาจจะเป็นแบบนั้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังตามอยู่ หก คะแนนนะจ๊ะอย่าเพิ่งฝันไปไกลนะครับอ่ะไปดูถ้วยอื่นๆกันต่อดีกว่านะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับนอกจากเล่น Premierleague แล้วนะครับก็มีรายการอื่นๆที่ทั้งคู่เล่นด้วยนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับยังอยู่ในเส้นทางครบทั้งสี่ถ้วยเช่นเดียวกับหงแดงลิเวอร์พูลไม่น่าเชื่ออัศจรรย์ใจเหลือเกินนะครับหงแดงลิเวอร์พูลที่เปลี่ยนกุนซือจากเจเกนคล็อปเป็นอาร์เนอร์สล็อตครับโหผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับ Premierleague ก็อยู่จ่าฝูงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นจ่าฝูงใครจะไปเชื่อนะครับเรียกว่าเป็นเป็นจ่าฝูงในทุกมิติเลยนะครับแล้วก็มีการทำสถิติด้วยนะครับว่าถ้าเอา ลีกดังในยุโรปเนี่ยทั้งห้าลีกดังเนี่ยมากองรวมกันทั้งหมดเนี่ยลิเวอร์พูลก็สามารถทำคะแนนได้มากที่สุดในทีมสโมสรในห้าลีกใหญ่ด้วยนะครับนะอาร์เซนอลรู้สึกอยู่อันดับเจ็ดอันดับแปดแถวนู้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็น ข้อมูลที่น่าสนใจว่าช่วงนี้ครึ่งฤดูกาลแรกฟอร์มลิเวอร์พูลร้อนแรงจริงๆนะครับส่วนคาราบาวครับนะฮะอาร์เซนอลอยู่รอบสี่ทีมสุดท้ายเซมิไฟแนลเช่นเดียวกับหงแดงลิเวอร์พูลเลยนะครับอาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิลส่วนลิเวอร์พูลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับไม่แน่ครับอาจจะไปเจอกันในนัดชิงชนะเลิศที่แอนฟิลด์ก็ที่เวมบลีย์ก็ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะหรืออาจจะไม่ได้ไปทั้งคู่ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่า ฤดูกาลนี้นะครับคาราบาวครับแลจะดูเป็นถ้วยที่จับต้องได้ง่ายสุดของอาร์เซนอลนะนะครับโดยโปรแกรมที่เตะถี่แบบนี้เนี่ยการอาจจะต้องคัดสรรกันจะต้องเลือกถ้วยเนี่ยนะครับผมแอบอยากให้สโมสรเนี่ยให้ความสำคัญกับรายการนี้มากมากกว่าที่ควรจะเป็นก็แล้วกันนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยเรียกว่ายังไม่ใช้ตัวจริงเลยนะครับยังมีสลับตัวสำรองลงมาเล่นเยอะเลยนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็อยากให้ผ่านนิวคาสเซิลให้ได้นะครับอย่างน้อยเข้าชิงเนี่ยมันก็ยังพอกระชุ่มกระชวยหัวใจแฟนบอลนะอันนี้ในมุมมองผมก็แล้วกันนะแต่ว่ารายการอื่นๆอย่าง เอฟ เอ คัพอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับรวมไปถึง Premierleague เองก็ตามนะครับนะอ่ะนี่คือข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังเป็น stat ก่อนเป็นสถิติก่อนนะครับทีนี้ในมุมมองผมนะครับผมคิดเห็นแบบนี้ก็แล้วกันนะอ่ะมุมมองผมผมมองว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสี่สิบคะแนนกับการตามหกบวกสามเนี่ยไม่ดีจริงๆครับนะฮะไม่ใช่สถานการณ์ที่เราจะมาพูดว่าไม่เป็นไรตบไหล่กันเพื่อนพูดถูกเฮ้ยเรายังลุ้นแชมป์อยู่นะครับอันเนี้ยก็แลดูจะเป็นการเรียกว่าปลอบประโลมมากเกินไปหน่อยในมุมมองผมนะนะผมมองว่าเอาจริงนับเป็นเก้าแต้มด้วยซ้ำไปนะครับผ่านครึ่งฤดูกาลตามเก้าแต้มเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะนะครับก็แต่ได้พูดในมุมมุมมุมที่เสียดายแต้มที่หล่นหายไปเนี่ยนะครับอย่างเกมที่ เจอกับไบรตันเย่าเยือนเลยเนี่ยผมมองว่า เราน่าจะเก็บคะแนนได้นะครับอย่างน้อยหนึ่งนัดในบ้านของเราเนี่ยควรจะเป็นสามคะแนนนะครับเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนั้นเราควรได้ชัยชนะนะครับเราไม่ควรโดนใบแดงอะไรเงี้ยมันก็พูดแล้วก็บ่นกรรมการอีกนะแล้วก็หลายๆเกมที่เราห่วยกันเองนะครับอย่างเกมแพ้บอร์นมัธเนี่ยอันเนี้ยผมพูดตรงๆนะเล่นไม่ดีเองนะครับย้อนเวลากลับไปยังไงก็แพ้ถ้าเล่นได้แค่นั้นนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยผมอยากให้สโมสรมิเกลเตต้ารวมถึงทีมงานต่างๆนานาเนี่ยลองไปทำการบ้านดูหน่อยสิมึงไปทำแบบที่มึงเคยทำตอนเมื่อมกราปีที่แล้วอะจำได้ป่ะที่ฟอร์มห่วยๆมาแล้วก็ไปเก็บตัวที่ดูไบอะแล้วกลับมาอีกทีนึงยิง ฟูอะไรเงี้ยอะไรวะยิงเวสต์แฮมห้าศูนย์ยิงถล่มหกศูนย์ยิงแบบโอ้โหกระจุยกระจายอ่ะนะครับผมอยากให้มีจุดเปลี่ยนลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้และอันนึงที่อยากให้เป็นอยากให้อยากให้เกิดขึ้นเลยก็คือการเสริมทัพที่ใช่ในช่วงเวลาที่จำเป็นนะครับตอนนี้เรามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือบูกาโยซาก้านะครับเล่าแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะตอนนี้เนี่ยมีซาก้าที่อาจจะต้องพักอย่างน้อยสองเดือนนะครับนะก็คือเดือนมกราแล้วก็กุมภาอาจจะเจอกันอีกทีหนึ่งคือต้นเดือนมีนานู่นเลยนะครับซึ่งก็ถือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักนะครับขาดผู้เล่นตัวหลักระดับที่ยิง สิบประตูมีส่วนร่วมยี่สิบประตูต่อฤดูกาลไปเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดเพราะฉะนั้นเนี่ยการประคับประคองจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนมาอยู่เป็นรองจ่าฝูงมีสี่สิบคะแนนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากมายนักแต่ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าก็ไม่ถึงขั้นแย่นะครับถึงท่านจะต้องมานั่งด่ากันสาดเสียไทยเสียหรือว่ามานั่งชูป้าย อาร์เตต้าเอา ผมว่ามันก็อาจจะดูเป็นการตัดสินที่ดูตื้นเขินแล้วก็เร็วไปหน่อยนะครับอ่ะนี่คือมุมมองของผมนะครับ แล้วคุณล่ะครับ เห็นสถิติแบบนี้แล้วเห็นข้อมูลแบบนี้แล้ว คิดเห็นอย่างไรกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ยังมีหวังไหมนะครับ หรือว่าหมดหวังแล้วปล่อยแชมป์ให้ลิเวอร์พูลเข้าไปดีกว่านะครับ หรือว่าอย่างไรและถามอีกหนึ่งคำถามเลย สี่ รายการนะครับ คิดว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์รายการไหนบ้างนะครับ และอยากเป็นแชมป์รายการไหน คิดว่าจะเป็นแชมป์เนี่ยมันมันคนละคำถามนะ แล้วก็อยากได้แชมป์นะอยากได้อันไหนนะครับอลองแสดงความคิดเห็นกันมาก็แล้วกันนะครับ และถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกัน ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ